ช่วงที่2ครับกับประเด็นนะครับเปิดโปงขบวนการค้ามนุษย์นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นะครับในช่วงแรกเราก็พูดคุยถึงหลักการและก็เหตุผลแล้วก็ปัญหาทั้งหมด
สาเหตุว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ใช่ครับอาจารย์
นะครับ ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าทำไมองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราถึงมองเรื่องนี้นะครับเพราะเราคิดว่า1มันเป็นเรื่องที่ประเทศชาติเสียหายแล้วก็มันถ่วงความเจริญของประเทศชาตินะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเข้าสายนะครับท่านพันตำรวจเอกยุทธภูมิปั้นลายนาคนะครับผู้กำกับการ2กองบังคับการค้ามนุษย์นะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับท่านครับก็ทางบก.ปคม.นะครับได้มีการร่วมแถลงข่าวกับรัฐมนตรีปวีณานะครับขออนุญาตทราบรายละเอียดจากท่านเลยครับว่ามีความคืบหน้ายังไงครับ
ครับขออนุญาตเท้าความนิดนึงครับเมื่อช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ครับ
มีผู้ร้องเนี่ยได้เข้าไปร้องเรียนกับทางมูลนิธิปวีณานะครับว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยอายุ 16 ปีเนี่ยไปทำงานที่ปทุมธานี อยู่กับแก๊ง เก็บเงินกู้นอกระบบนะครับ โดยใช้งาน ให้ไปเก็บดอกเบี้ยกับลูกค้าในพื้นที่นะครับ แล้วก็ถ้าเก็บไม่ได้หรือว่าไม่ทำตามเนี่ยก็ถูกบังคับทุบตีนะครับ
ครับ
ครับจนกระทั่ง ผู้ร้องเนี่ยประสานมาทางท่านมูลนิธิปวีณานะครับก็แจ้งมาที่บก.ปคม.นะครับทางท่านผู้การท่านพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ดุลงควิบูลย์นะครับก็สั่งการให้ผมพร้อมทีมงานนะครับเข้าไปสืบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
สืบสวนในสักระยะหนึ่งก็ได้ข้อมูลว่าน่าจะเป็นความจริงนะครับ เราก็ร่วมกันวางแผนนะครับที่จะช่วยเหลือเด็ก ลูกของผู้ร้องนะครับให้ออกมานะครับสุดท้ายแล้วก็ช่วยมาได้นะครับ2คน
ครับ
ครับ
เราพอได้ตัวแล้วเนี่ยเราก็มาสอบสวนขยายผลคัดแยกเหยื่อตามกระบวนการนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเด็กทั้ง2คนเนี่ยถูกบังคับทุบตีจริงแล้วก็ตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์จริง และได้ข้อมูลมาว่ามีเด็กอีกหลายคนนะครับซึ่งตกอยู่ในภาพเดียวกันที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับ ทางเราเนี่ยก็ได้วางแผนรวมกับทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ครับ
เข้าไปตรวจค้นนะครับ ปรากฏว่าพบเด็กอีก8คนนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่อีก8คนนะครับก็ช่วยเหลือออกมานะครับก็ดำเนินคดีกับกลุ่ม
ครับ
ที่ทำร้ายร่างกายเด็กนะครับจำนวนทั้งหมด4คนนะครับข้อหาค้ามนุษย์และข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
ในช่วงแรกนะครับที่ได้ข้อมูลไปอย่างนั้น ต่อมานะครับ
ครับ
แล้วก็ทำการสอบสวนสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะครับจนปรากฏว่า พบว่ามี หัวหน้าใหญ่อยู่คนหนึ่งนะครับเราได้ออกหมายจับไว้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ กดดันพยายามสืบสวนจับกุมมาได้นะครับ
ครับ
จนกระทั่งเมื่อวานที่ผ่านมา ทางผู้ต้องหานะครับตามหมายจับ ก็ได้เข้ามามอบตัวนะครับ ก็ดำเนินการสอบสวนสืบสวนต่อไปครับผมครับ ในเรื่องนี้ครับ
ครับ แล้ว ผมเห็นในภาพข่าวนะครับก็มีการปฏิเสธโดยอ้างว่า ขบวนหัวหน้าแก๊งขบวนการใหญ่เนี่ยก็คืออ้างว่าปัจจุบันมีอาชีพซื้อของเก่าอยู่จังหวัดตราดไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบังคับผู้ให้ความเสียหายไปปล่อยเงินกู้เลยอะท่าน
ครับ ครับ ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่ให้การใดก็ได้นะครับก็ทำการสอบสวนแล้วก็ดำเนินการสอบสวนต่อไปครับ
ครับ ครับแล้วขบวนการในการสอบสวนหลังจากสอบสวนหรือดำเนินการจากนี้ไปจะต้องดำเนินการยังไงต่อครับ
ในขั้นตอนนะครับ
ครับแล้ว ครับขั้นตอนแล้วก็ทำการสอบปากคำทั้งผู้เสียหายทั้งพยานแวดล้อมนะครับที่เกี่ยวข้องจนกระทั่งนำ
ครับ
ขึ้นฟ้องศาลนะครับก็มีขั้นตอนอยู่หลายขั้นตอนอยู่ครับ
ครับ
ตอนนี้มีการประกันตัวไหมครับท่านครับ
ก็
ในส่วนแรกเนี่ยเราส่งฝากขังศาลไปหมดแล้วนะครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับผม
แล้ว โทษที่จะ ควรจะได้รับนี่คือสูงสุดยังไงครับหรือว่าต่ำสุดยังไงครับ
ตามกฎหมายนะครับถ้าโทษรุนแรงสุดจำคุกถึง20 ปีครับ
สูงสุดจำคุกถึง20ปี
ครับ
ครับ
นี่เรียนถามท่านผู้กำกับยุทธภูมินะครับจะเรียนถามว่าในฐานะที่ท่านอยู่กับหน่วยบก.ปคมนี่มาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเด็กวัยไหนครับ
รูปแบบการค้ามนุษย์ในประเทศไทยที่พบอยู่
ครับ
บ่อยๆครั้งนะครับมีอยู่ลักษณะ3รูปแบบด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
รูปแบบแรกคือ บังคับใช้แรงงานรูปแบบแรงงานประมงนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อส่วนใหญ่เป็นชาวพม่านะครับชาว
ครับ
ต่างด้าวนะครับ เรื่องที่2คือเรื่องขอทานนะครับ
ครับ
เรื่องที่3คือบังคับ ใช้แรงงานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอาเด็กไปค้าประเวณีนะครับอีกส่วน
ครับ
ครับ
หนึ่งนะครับครับในส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้คือ เข้าในเรื่องของการบังคับใช้แรงงานนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานที่จับมาส่วนใหญ่จะเป็นชาวคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติครับ
มีหลายส่วนนะครับแล้วแต่ประเภทคดีนะครับส่วนใหญ่มีทั้งไทยทั้งเทศครับ
อื
ครับ
ม
แล้วโดยเปอร์เซ็นต์แล้วระหว่างต่างประเทศกับคนไทยนี่คนไทยโดนเยอะไหมฮะ
ที่ตกเป็นเหยื่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่ตกเป็นเหยื่อก็มีน่าจะมีน้อยกว่าแรงงาน พม่านะครับที่โดนหลอกมาทำงานบนเรือประมงนะครับ
ครับ
ที่ตกเป็นเหยื่อครับ
ครับแล้วเด็กเนี่ยที่ตกเป็นเหยื่อของคนไทยเนี่ยส่วนมากเวลาตกเป็นเหยื่อแล้วผู้ปกครองเนี่ยรับรู้หรือเปล่าฮะก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อหรือว่า รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่าฮะจากประสบการณ์ท่านนะฮะ
ไม่น่าครับเพราะผู้ปกครองคงไม่อยากเห็นลูกหลานของตัวเองต้องตกอยู่ในสภาพอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ก็มาร้องขอให้ทางตำรวจทางมูลนิธิมาช่วยอยู่บ่อยครั้งนะครับก็เราก็ช่วยอยู่ทุกครั้งครับ
อืม ครับ
แล้ว
ครับ
แล้วปคมเนี่ยมีหน่วยงานเนี่ยเคยมีการร้องเรียนจากพวกสถานบริการไหมครับท่านครับ
ลักษณะไหนนะครับ
ลักษณะมีผู้ร้องเรียนอย่างพวกสถานบริการที่มีการเปิดค้าประเวณีเรามีเข้าไปจับไหมครับหรือว่า มีการสืบสวนไหมครับในลักษณะ
มีครับเรื่องสถานบริการที่มีค้าประเวณีแอบแฝงเนี่ยเราจะมีรับการเรื่องร้องเรียนอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็เข้าไปสืบสวนตรวจสอบนะครับถ้ามีแล้วก็จับกุมดำเนินคดีนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ใช่ครับ ที่ผ่านมาเยอะไหมครับหรือว่า
ที่ผ่านมา
ครับผม
ช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางตำรวจเนี่ยได้กดดันการค้ามนุษย์อย่างหนักกันนะครับ
ครับ
จนกระทั่งระยะหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะลดน้อยถอยลงมาเยอะมากครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มประเภทไหนนะที่จับมาเป็นยังเรียนอยู่หรือว่าไม่ได้เรียนครับเรียนถามที่จับ
ลักษณะมีสองประเภทนะครับเรื่องค้าประเวณีเด็กเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ค้าประเวณีเด็กเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยจากสถานบริการ
ครับ
ซึ่งจะมี sideline เข้ามาทำงานนะครับก็
อืม
ส่วนใหญ่จะสมัครใจแต่ถ้าอายุต่ำกว่า18ปีถือว่าเป็นเด็กเนี่ยก็เข้าเครือข่ายค้ามนุษย์เหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้เราก็ดำเนินการอีกส่วนหนึ่งคือกลุ่มที่ผ่านนายหน้าหรือเรียกว่าแม่เล้านะครับ
ครับ
ซึ่งมันอยู่ในสถานบริการ
ครับ
ก็เด็กต่ำกว่า18ปีแล้วก็ดำเนินคดีอยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องค้ามนุษย์กับแม่เล้านะครับ
อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าที่ถามเนี่ยท่านครับเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยเห็นว่าบางจังหวัดเนี่ยมีเปิดกันแบบ ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองเลย
ครับ
นะครับที่จะเป็นสื่ออย่างหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยเนี่ยก็เคยตีแผ่แถวบุรีรัมย์
ครับ
หรืออะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่ไม่ทราบว่าท่านมีเข้าไปตรวจตาทางต่างจังหวัดนี้บ้างไหมครับนโยบาย
ครับทีนี้นะครับในส่วนของกองกำกับการสอนรับผิดชอบเฉพาะในโซนภาค กลางและภาคตะวันออกนะครับส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
พื้นที่นอกเหนือจากนี้ก็เป็นของพื้นที่ของกองการอื่นซึ่งในภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยกองกำกับการปราบปรามค้ามนุษย์เนี่ยก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับถ้ามีเรื่องร้องเรียนมาหรือเรื่องอะไรที่ตรวจสอบจริงก็จะเข้าในพื้นที่ในการดำเนินการทุกเรื่องครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับนอกจากนี้เนี่ยนอกจากบก.ปคม.แล้วเนี่ยทางตำรวจพื้นที่เองก็มีบทบาทหน้าที่ในการดำเนินการเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะเป็นนโยบายของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วนะครับในการดำเนินการเรื่องค้ามนุษย์ทั้งประเทศครับ
ครับ ครับ อืม
ที่ผ่านมาดูจากสถิติการจับกุมเนี่ยนะตั้งแต่ปี53ปี54มาเนี่ย
ครับ
ผมมองว่า สถิติการจับกุมมันมีแค่70กว่าราย80กว่าคดี มันน้อยไปไหมฮะจากประสบการณ์ท่านนะฮะ
ทั่วประเทศผมว่าน่าจะมากกว่านี้นะครับ
เหรอครับ
ครับน่าจะมากกว่านี้ครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีการประชุมกันทุกเดือนเพื่อติดตามการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจของทั้งประเทศนะครับ น่าจะมีเลขมากกว่านี้ครับ
อืมครับ
ครับ
จริงๆเป็นปัญหาตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นวาระแห่งชาติด้วยใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วครับในการเรื่องการปราบการค้ามนุษย์นะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านพลตำรวจเอกอดุลย์ แสงแก้วนะครับท่านผบ.
ครับ
ตร.นะครับและก็ท่าน พลตำรวจโทชัชวาลพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตนะครับรองผบ.
ครับ
ตร.นะครับก็เน้นย้ำเรื่องนี้อย่างมากนะครับและกำชับตำรวจทุกท้องที่นะครับดำเนินการเรื่องการปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างต่อเนื่องนะครับ
อื
แล้วทางปคมมีประสานกับหน่วยงานอื่นไหมครับในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะมีไหมครับในส่วนนี้
ครับเรามีทีมสหวิชาชีพนะครับประสานงานกับหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่น
ครับ
เจ้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ครับ
แล้วก็นักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยานะครับ
ครับ
รวมทั้งอัยการที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับในการดำเนินการในเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราทางนี้มีนโยบายในลักษณะมีการให้ความรู้กับประชาชนไหมครับในเรื่องของแนวทางว่าทำอย่างไรที่จะป้องปรามกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น
ครับ นอกจากการปราบปรามแล้วเนี่ยด้านการป้องกันทางสำนักงานชาติก็เน้นย้ำนะครับ
ครับ ครับ
ก็จัดให้มีการอบรมให้ความรู้ทั้งประชาชนทั่วไปทั้งกลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เด็กสตรีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทุกพื้นที่ครับ
ครับ
มีการดำเนินการเป็นโครงการอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดครับ
ครับ
ครับ
ถือว่า
ท่าน ต้องถือว่าอะไรฮะอาจารย์
โอเคนะในเท่าที่ฟังจากบทสัมภาษณ์ของท่านยุทธภูมินะครับ
ครับ
แล้ว
สถิติมันจะแนวโน้มสูงขึ้นหรือต่ำลงหรือเปล่าฮะท่าน
ตอนนี้ผมว่าน่าจะลดลงมาเยอะนะครับเนื่องจากการปราบปรามและป้องบวกกับการป้องกันไปในคราวเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็น่าจะลดลงไปเยอะแล้วนะครับ
ทีนี้เรียนถามท่านอีกข้อหนึ่งครับท่านยุทธภูมิครับ
ครับ ครับ
อย่างประเด็นมันยังมีไหมครับคนไทย ที่ออกไป ต่างประเทศในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยยังมีอยู่เยอะไหมครับ ไม่ทราบว่าหน่วยงานนี้มีเกี่ยวข้องไหมครับ
ช่วงปีสองปี ครับลักษณะเช่นคนไทยที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีต่างประเทศหรือเปล่าครับหรือว่าโดนไปชักบังคับใช้แรงงาน
ถูกต้องครับใช่ครับถูกใช่ครับ
ช่วงก่อนหน้านี้น่าจะมีอยู่เยอะครับแต่หลังๆเนี่ยค่อนข้างน้อยลงไปนอกจากการปราบปรามและการประชาสัมพันธ์ป้องกันไปด้วยนะครับน่าจะลดลงไปเยอะแล้วครับ
ครับ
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 โอเคนะครับ
ท่านมีอะไรทิ้งท้ายที่จะให้ความรู้กับประชาชนครับเชิญครับท่านครับ
ครับกราบขออนุญาตฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับถ้าพบเห็นลักษณะการค้ามนุษย์นะครับก็ขอให้แจ้งตำรวจท้องที่ที่เกี่ยวข้องนะครับหรือแจ้งศูนย์ฮอตไลน์ของบก.ปคม.นะครับหมายเลข1191นะครับ24ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
1191นะฮะ
ครับ
24 ชั่วโมงนะครับ
ครับผมครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูลกับรายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันนะครับ
ได้ครับยินดีรับใช้ครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ฟังแล้วชื่นใจนะคุณไชยนิรันด์นะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็ถ้ามีปัญหาอย่างที่ท่านพันตำรวจเอกยุทธภูมินะครับติดต่อไปได้คือ 1191 นะครับ
91 ครับ ซึ่งตะกี้ท่านผู้กำกับบอกว่าสถิติเนี่ยการจับกุมเนี่ยถ้าทั่วประเทศถือว่าเยอะนะครับแต่ก็ปริมาณก็ถือว่าลดน้อยลงทุกปีใช่ไหมฮะ
ใช่ คือก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องค่าปัญหา ปากท้องประชาชนเราเนี่ย
อืม
ได้เนี่ยนะครับปัญหาพวกนี้ก็ลดน้อยลง
ครับ
นะครับเพราะว่าบางอย่างก็ต้องเข้าใจในชีวิตชนบทเนี่ยนะครับไม่มีทางเลือก
อือฮึ
นะครับมาทำงานก็ได้เงินเดือนน้อยในขณะที่พูดง่ายๆปากกัดตีนถีบคุณไชยนิรันด์
ครับ
นะครับบางคนบอกว่า ไม่มีอาชีพอะไรที่รายได้ดีกับอาชีพอย่างนี้
นะฮะ
ถามว่ารู้ว่าผิดไหมผิดแต่เขาทำเพื่อสังคมนี่แหละคือส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาสะท้อนในสังคมที่คนไทยเราเองเนี่ยก็ต้องแก้ไขนะครับคุณชัยรัตน์
ครับ
นะครับ
ผมก็เพิ่งรู้นะฮะอาจารย์โรจนศักดิ์ว่า
ครับ
พระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ย 2551 เนี่ย
ครับ ครับ
ล่าสุดก็คือฉบับปี 2551 นะครับก็มีการแก้ไขจุดอ่อนของพระราชบัญญัติการป้องกันและปราบปรามเนี่ยเมื่อพ.ศ.
ครับ
2540 นะครับก็ยังถือว่ายังไม่ค่อยผลิดอกออกผลนักนะครับทั้งที่พระราชบัญญัตินี้กำหนดลักษณะความผิดของการค้ามนุษย์เนี่ยอันหลากหลายซับซ้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำบุคคลมาค้าประเวณีการบังคับถ่ายภาพโป๊ การบังคับถ่ายภาพโป๊ด้วยถือว่าเป็นการอ๋อใช่มันเป็นการบังคับนะฮะ
จริงๆเนี่ยพอพูดถึงเรื่อง
ครับ
ประเทศจริงๆคุณชัยหลันท่านผู้ชมทางบ้านตอนนี้เว็บโป๊ผมว่ามันยังระบาดอยู่นะ
ฮะ
ซึ่งจริงๆถามว่าทางกระทรวงเทคโนโลยีเนี่ยก็พยายามบล็อกอยู่ตลอดเวลานะแต่มันบล็อกไม่ค่อยได้
ผมว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ตั้งใจที่จะบอกมากกว่านะ
นะครับ ไม่ตั้งใจ
ทุกคนก็จะอ้างว่า โดเมนเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะครับอาจารย์โรจนศักดิ์
ครับผม
ลองไปดูในเว็บโป้เนี่ยผมศึกษาเรื่องนี้เนี่ยผมก็คิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะ
คุณศึกษายังไงคุณชัยหลันผมไม่เข้าใจ
ทำ <laughs> คืออย่างนี้
คุณจะศึกษาได้อธิบายได้ติดท่านผู้ชมทางบ้านเข้าใจผิด
คือเรื่องนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยตอนผมอยู่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะ
ครับผมครับ
ก็เคยคุยปัญหาเรื่องนี้ก็เลยเข้าไปศึกษาอย่างลึกแล้วก็เคยคุยกับผู้กำกับแล้วก็ตำรวจหลายๆท่านผู้การรองผู้การ
อย่างลึกด้วยโอ้
ใช่ครับผมไม่ได้ไปดูนะ
ไม่เชิงทางแคบหรือทางกว้าง
<laughs> คืออย่างนี้
พูดเล่นพูดเล่น
อาจารย์
ครับผม
พูดอย่างนี้ผมไปไม่เป็นเลยนะเนี่ย <laughs> คืออย่างนี้
<laughs> ครับผม
สังเกตไหมว่าเว็บโป้เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีระบบการเติมเงินของเครือข่ายมือถือ ไม่ว่าอาจารย์จะเข้าไปโหลด นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลทางความรู้เลยนะ
ครับ เชิงธุรกิจเลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือสามารถโหลดได้โดยการใช้บัตรเติมเงินของค่ายโทรศัพท์ แล้วแปลกไหมฮะว่าเว็บไซต์ทุกเว็บเนี่ย เมนหลักจะมีอยู่ค่ายหนึ่งเท่านั้น ที่เป็นพยัญชนะคำเดียว ทุกเว็บจะเป็นค่ายมือถือค่ายนี้ค่ายเดียวเป็นหลักแล้วก็จะมีค่ายอื่นเข้ามาบ้างนิดหน่อย
มาแจม
ใช่ครับ
เพราะอะไรฮะ
ผมก็ยังไม่เข้าใจผมก็เคยถามว่าเอ๊ะพี่เป็นไปได้ไหมว่าธุรกิจมือถือเนี่ย เปิดเว็บพวกนี้ขึ้นมาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากบัตรเติมเงิน
หรือว่าเป็นธุรกิจ
มันเป็นแค่แนวความคิดนะ
คือมองจะมองว่าเหมือนกับธุรกิจแฝง
ใช่ครับผมก็มองว่ามันเป็นธุรกิจแฝงแรกๆเนี่ยผมดูเอ๊ะแปลกใจทำไมมันมีอยู่ค่ายอยู่เพียงค่ายเดียวแต่พอผ่านไปเอ๊ะมันเริ่มมีค่ายอื่นเข้ามาแล้ว นะครับตอนนี้ก็มีครบทุกค่ายไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ DTAC
อย่าเลยจะไปเดี๋ยวมันฟ้องเรา
3G ไม่มันเป็นเรื่องปกติอาจารย์นะนี่มันมีหลักฐานอยู่แล้วไปดูได้นะฮะว่า
ครับผม <laughs>
มันมีจริงๆมันมี DTAC AIS ใช่ไหมทุกวันนี้ประเทศไทยเราก็มีอยู่3ค่ายเท่านั้นหลักๆ DTAC AIS 2 ใช่ไหมฮะ
คือนี่คือส่วนหนึ่งนะคุณไชยนันท์แม้แต่เวทีดาวเทียมเนี่ย
ครับ ครับ
สถานีดาวเทียมเนี่ยก็มีธุรกิจอย่างนี้เหมือนกันนะ
ครับ
ในลักษณะของเชิงค้าแบบอลังการงานสร้างเลย
อลังการงานสร้าง
ใช่นะครับ
ครับ วันนี้เรื่องเปิดโปงกระบวนการค้ามนุษย์นะครับก็คงอาจจะต้องยุติไว้ในช่วงที่2เท่านี้
เรามุมมองแค่นำเสนอเพื่อให้ผู้ชมทางบ้านได้มีสิทธิ์ที่จะคิด
ครับ ครับแล้วก็เราก็อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐนะฮะโดยเฉพาะ
นะครับ
รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามานะครับอยากจะให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับและเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้กันต่อไปว่าขบวนการค้ามนุษย์จะเปลี่ยนรูปแบบหรือว่าจะ
ใช่
มีวิธีการป้องกันแล้วก็ขยายไปยังไง
เพราะเรากลัวอนาคตเนี่ยปี58เนี่ยเข้า AEC ละ
ครับอันนี้ยิ่งน่ากลัวนะฮะอาจารย์
นะครับ ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับกับรายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอรัปชั่นครับ
ครับผม